สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ยามมื้อเช้ามาก็เลยฟ้าวออกมาพี่น้อง เขาเทียปลาลงโต่งซะเนี่ย พี่น้องเบิ่งปลาสามสี่โต่งนี่ จะต้องออกมาเบิ่ง ปลามันลงบ่ มีบ่พอมึง เอ้า ปลาอีหยังคือขาวๆ เป็นแว่นเป็นแว่น ปลาหยังน่ะ
พอ
อุ้ย ปลาแล่นขึ้น เอาไว้นี่ก่อนโต่งนี่ ไปเบิ่งโต่งพุ้น โต่งน้ำแฮงพุ้น จากๆ อยู่พุ้น เตรียมกะคูเตรียมกะละมังมา ตั้งว่าหลายอันพี่น้อง โอ้โห พุ้นพี่น้องพุ้น มายกเบิ่งให้แน่นั่น นั่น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  ตกเบิดคืนตั้งแต่เที่ยงคืนฮอดตี 1 ตกบักแฮงเลยพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ หลังจากนั้นก็แม่นรินแฮงแล้วเบิดคืน เอาปูนั่นนั่น เอาอีปูเนี่ย อยู่มือนะ
มันทันได้หลาย มันทันได้ลง
เออ มันทันลง ไปเบิ่งโต่ง โต่งพุ้นกับโต่งใหญ่ โอ้ย โต่งนี่จนว่าปลาตาย เอ้า ปลาคือตายโต่งนี่น่ะ โอ้ย ปลานิลตายหมดแล้ว พุ้นน่ะ ถึงคิวโต่งใหญ่พี่น้อง โต่งสามโต่งน้อยว่าหั่น อีกโต่งหนึ่งปลาตาย ก็ได้ปลาค่อน้อยอยู่ แต่ว่าโต่งใหญ่นี่ทรงสิบ่ตาย เพราะว่าน้ำมันจากข้างบนบ่ทันได้มาจ้า ตอนนี้มีแต่น้ำฝนอยู่ในนาซื่อๆ เดี๋ยวช่วงสายสิมีน้ำจากอันนาที่เขาเจ้าอยู่ก่อนอยู่ข้างบนน่ะ เขาเจ้าสิปล่อยน้ำลงมา เพราะมันตกแฮงอีหลีเด้พี่น้องเมื่อคืน แล้วก็ตกรินอีกเบิดคืนอีก หัวกะเซาหว่างค่อนสิแจ้ง ไปเบิ่ง ไอ้นี่พาลงไปเบิ่งโต่ง อันนี้เอาพอสองอันบ่วิง วิงวะ พอสองอันบ่ กุ้งน่าจะหลายแน่รอบนี้เบิ่ง บ่มีบ่ มันน้ำแฮงมันเกาะบ่ได้เด้ ไปเบิ่งปลาอยู่พุ้น น้ำไหลแฮงพี่น้อง แต่ว่าโต่งยาว ปลาบ่ตาย คันได้หวา คันมันมี แต่ว่าคาดว่าบ่พลาดดอกพี่น้องเรื่องปลา โอ้ ปลาอะไรตัวใหญ่จัง นี่ นี่ อุ๊ย มีฮอดปลาตะเพียนรอบนี้ ปลาบ่ทันลงปานใดพี่น้อง น้ำหัวก็มา อุ้ย ปลาตะเพียนว่ะ พุ้นน่ะ รอบนี้ปลาตะเพียนว่ะ นั่น
กำลังสิลง
ปลาตะเพียนกำลังสิลงพี่น้อง มื้อนี้ล่ะสิลงคัก ได้บ่ จั่ว ปลาตะเพียนงามอยู่ เอามาใส่ก่อน โอ้ เอา โอ้ ดิ้น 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 โอ้ ปลาตะเพียนมีตัวงามพุ้นน่ะ ตัวใหญ่เลย โอ้ย ดิ้นกระดอกกระเดี้ย ปลาใหญ่กำลังลงพี่น้อง แล้วก็บรรยากาศนี่ คาดว่าฝนสิตกอีก อันนี้รอบนี้ได้ปลาตะเพียนสี่ห้าโตพี่น้อง เพราะว่าปลาทันลง แต่ว่ากำลังสิลง แล้วก็คาดว่าฝนสิตกอีกมื้อนี้ ยายหนิงจั่งสิไปธุระ บัดทีนี้สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สิมีคนยามโต่งบ่ พ่อตาลาวกะบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง ก็เลยบ่อยากให้ลาวลง ก็สิได้มายามรอบแลงค่ำๆ พุ้นแหล้วเทื่อเดียว เพราะว่ามื้อนี้ยายหนิงสิไปหนองคาย เอาล่ะพี่น้อง ปลากำลังเริ่มลงโต่งเด้อ ผู้อันกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ไว้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตปลามื้อนี้ให้เบิ่ง เพราะว่าฝนตกแฮงอีหลี รอบค่ำไผนี่ว่า
ค่ำนี่เต็มแท้รอบค่ำ
โอเค ไป